มีอะไรมั่ง มีโยเกิร์ต <laughs> น้ำปั่นคอแห้งเอ๊ะ
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา สมาชิกทีมทับกวางพลังใหม่ ร่วมกับชุมชนบ้านถ้ำ ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย
สุดยอดครับพี่แล้วก็มีคือ
จังหวัด Saraburi จัดกิจกรรมสร้างความสุขให้กับครอบครัวที่อยู่ในชุมชนและใกล้เคียง
ดู ซอส
โดยใช้ชื่อกิจกรรมว่า เยี่ยมบ้านยามเย็นที่นี่บ้านถ้ำ โดยกิจกรรมเยี่ยมบ้านยามเย็นที่นี่บ้านถ้ำนะครับ เป็นการจัดกิจกรรมครั้งแรกของพี่น้องชาวบ้านถ้ำ ที่ได้พร้อมเพรียงกันนะครับจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความสุขให้กับทุกครอบครัวที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ โดยแนวทางและการริเริ่มการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เริ่มมาจากคุณธีรศักดิ์โตใหญ่หรือคุณโอนะครับ หนึ่งในสมาชิกทีมทับกวางพลังใหม่ เนื่องจากคุณโอได้ออกปั่นจักรยานบ้าง วิ่งกับสจปูบ้าง และได้วิ่งผ่านสนามฟุตบอลที่บ้านถ้ำ โดยได้สังเกตเห็นว่ามีเด็กๆและเยาวชนเตะฟุตบอลกันประมาณ หกถึงเจ็ด คนที่สนามหญ้า โดยสิ่งแวดล้อมรอบๆมีแต่ต้นพุทราและหนามไมยราบเต็มไปหมดนะครับ คุณโอหรือคุณธีรศักดิ์โตใหญ่ และพวกพ้องน้องพี่เลยได้รวมพลกับชาวบ้านในหมู่บ้าน ออกมาช่วยกันพัฒนาสนามฟุตบอลให้กว้างขึ้น สะอาดขึ้น จนพร้อมที่จะใช้เป็นสนามกีฬาชุมชน และลานกิจกรรมต่างๆที่หมู่สิบ บ้านถ้ำ ตำบลทับกวางและเนื่องมาจากการร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาท้องที่นี้ ให้สามารถกลับมาทำกิจกรรมได้อีกครั้ง จึงเป็นที่มาของการคิดกิจกรรม งานเยี่ยมบ้านยามเย็นที่นี่บ้านถ้ำขึ้น โดยภายในงานมีทั้งดนตรีนะครับ มีงานประดิษฐ์ มีกิจกรรมวาดภาพระบายสี มีกิจกรรมการแสดงด้านหน้าเวทีในด้านวัฒนธรรม และการโชว์ศิลปะต่างๆ และที่อัศจรรย์ไปกว่านั้นยังมีโอกาสได้รับชมฝูงค้างคาวที่บินออกจากถ้ำในเวลาพลบค่ำเป็นแสนๆตัวอีกด้วย วัตถุประสงค์นะครับ คืออยากให้คนในชุมชนและนักท่องเที่ยวออกมาไปมีความสุขในงาน โดยเป็นการสานสายใยให้กับครอบครัว ปูเสื่อนั่งกินอาหาร ดูการแสดง และได้พูดคุยกัน เด็กๆได้สนุกกับกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทั้งการเล่นเกม การได้ดูหนังกลางแปลง ได้ชมการแสดงต่างๆ โดยทำให้ครอบครัวแต่ละครอบครัวนั้นที่มาร่วมงาน มีความสุขไปตามๆกัน
ครับผมสวัสดีครับ อันนี้ที่นี่บ้านถ้ำนะครับ เราจัดงานดนตรีโฟล์กซองกันเพื่อให้แบบว่าให้ชุมชนออกมา ชื่องานของเราชื่อว่าเยี่ยมบ้านยามเย็นที่นี้บ้านถ้ำเพื่อให้ชุมชนออกมาสร้างสุขให้ชุมชน ให้ชุมชนพา ลูกพาครอบครัวจูงมือจูงแขนกันเดินออกมาปูเสื่อในงานแต่ที่เราเห็นก็คืองานที่เราจัดคือฟรีทั้งงาน เราก็จะมีต้องการให้ชุมชนเนี่ยออกมามีสิ่งประดิษฐ์ให้เด็กๆเล่น มีไข่ม้วน มี ไอติม ปั่นแข็ง มีสายไหม มีการวาดรูประบายสี ให้ครอบครัวมานั่งแล้วมีความสุขด้วยกัน นั่งคุยกัน นั่งกินข้าว ฟังเพลง มีงานประดิษฐ์ให้ฟังให้ทำ ครอบครัวก็เกิดความสุข ในชุมชนเกิดความสุขได้ วันนี้ก็มีค้างคาวมา ที่จุดเด่นที่ตำบลทับกวางก็จะมีค้างคาวด้วยนะครับ ตอนนี้ค้างคาวออกแล้ว มันจะเราต้องการให้ตำบลทับกวางที่บ้านถ้ำเนี่ย เป็นนักเป็นจุดท่องเที่ยวด้วย เราต้องการจะกระตุ้นให้ที่นี่เป็นจุดท่องเที่ยว มีทั้งวัด วัดถ้ำโพธิสัตว์ที่เป็นวัดเก่าแก่สมัยธรวดีนะ แล้วก็มีภาพสลักนูน เป็นวัดปฏิบัติธรรม ที่นี่บรรยากาศดี มีสวนองุ่น สวนองุ่นอยู่ที่นี่มาเป็นสิบปีสิบห้าปีแล้ว ซึ่ง เปิดให้ถ่ายรูปได้ในวันนี้นะครับ วันนี้ค้างคาวเริ่มออกแล้ว ทีนี้ก็ วันนี้ชุมชนอ่ะคือเนื่องจากสภาพสภาวะเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่เนื่องจากโควิดมาด้วย ทางเราก็เลยรู้สึกว่า อยากจะสร้างสุขให้ชุมชนรู้สึกมีความสุขขึ้นมาบ้างอะไร ก็เลยเกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมา ชื่อว่าเยี่ยมย่านบานเย็นนะครับ ที่นี่บ้านถ้ำ
กิจกรรมแบบนี้จะมีต่อไปเรื่อยๆไหมครับ
กิจกรรมแบบนี้เนี่ยผลตอบรับที่ดีขนาดนี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่ทันหกโมงพอดีเนี่ยคิดว่าน่าจะมีต่อแน่นอนครับ อาจจะขยับขยายจากหมู่สิบไปหมู่อื่นๆต่อๆไปในตำบลทับกวางของเรา เพื่อให้ชุมชนเกิดความสุขมากขึ้น กระจายต่อไปทั่วตำบลทับกวางของเราเลยนะครับผม
อยากให้ฝากให้ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนครับ ที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube ครับ
ก็ อยากให้มาเที่ยวที่ที่นี่บ้านถ้ำนะครับ มี สิ่งท่องเที่ยว มีสามารถกางเต็นท์พักพักแรมได้ มีวัดที่ดี มีการเป็นอยู่ที่ดีที่นี่นะครับ มาเที่ยวได้ที่นี่บ้านถ้ำตำบลทับกวางครับผม
เห็นว่า แต่ต้องตรงนะ
ลาเยียวยาหัวใจไม่นานคงหายดี เธอคงไม่ตาย แค่ครั้ง
<laughs>
ชื่อ ยังอีกยาวไกลครับ เธอกับเขา เกินเลยไม่เคยได้คิด ที่เราต้องมีปัญหา เย็นชาใจ ยอมทนเหนื่อยใจ
ก็ทีมพลังที่มีพลังมากๆเลยที่จะส่งเสริมแล้วก็ทำกิจกรรมที่อยากให้มีอีกไหมคะ ยกขอเสียงนิดนึงขอเสียงนิดนึงเราเราจะไม่พิธีการนะคะเพราะว่าดิฉันเป็นพิธีกรที่ไม่เคยอยู่ในงานพิธีการ
จริงเขามีสคริปต์ให้พูดแต่ว่าดิฉันว่ามัน relax มากขนาดนี้ก็คือคงไม่จำเป็นจะต้องมีสคริปต์ทุกๆท่านที่อยู่ตรงนี้ก็น่าจะพอทราบกันแล้วถึงประวัติของตัวถ้ำพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของ Saraburi นะคะจริงๆงานเยี่ยมบ้านยามเย็นวันนี้เป็นความคิดของทีมทัพกวางพลังใหม่ซึ่งดิฉันมองว่ามันเป็นความคิดที่ดีมากเพราะทุกๆท่านที่อยู่ตรงนี้คือพี่น้องเราคือพี่น้องชาว Saraburi เพราะฉะนั้นคือถ้าใครที่อยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะควรจะสนับสนุนทีมทัพกวางพลังใหม่นะคะซึ่งเป็นทีมของคนรุ่นใหม่งานนะคะที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นมาได้ ไม่ทราบว่าครบทุกท่านหรือยังคะขอเรียนเชิญสจปูด้วยนะคะ
ค่ะเรียนเชิญทีมงาน คอยนู่นเลยห้วยแห้งนู่นเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มีไหมคะ
ถ้าเป็นคนโอ้กรุงเทพกรุงเทพตบมือให้กรุงเทพหน่อยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะมี
มีดีนะคะ
มีดีนะคะแล้วก็มีบรรยากาศที่อบอุ่นแบบนี้ด้วยค่ะท่านสจคะ
สสจปูอยู่ไหนคะ
คนรู้จักคำว่าบ้านถ้ำนะครับ เพราะของดีของทับกวางคือบ้านถ้ำเรามีเยอะ นะครับ และเดี๋ยวน้องปิ๊กจะบอกเรื่อยๆนะครับ เรามีวัดถ้ำเรามีน้ำตกนะครับ เรามี รอยจำหลักของ บนเขานะครับในถ้ำพระโพธิสัตว์นะครับ เรามีภาพจำหลักพันปีนะครับ เราจะมี จปรนะครับ ที่ท่านรัชกาลที่ห้านะครับ ท่านเสด็จมาเที่ยวน้ำตกบ้านเรานะครับ จากตรงนี้ไปนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ว่าจากตรงนี้ไปประมาณกิโลหนึ่งเข้าไปที่วัดถ้ำจุดท่องเที่ยวเราจะอยู่ที่นั่นนะครับ ซ้ายมือเราจะมีสวนองุ่น นะครับ คืนนี้ไฟผมเปิดถึงเช้านะครับ ท่านใดจะกางเต็นท์จะกลับไปเอาเต็นท์มานอนก็ได้นะครับ ไฟผมเปิดถึงเช้านะครับ ดนตรี ถ้าวงเขาเลิกเดี๋ยวผมเล่นต่อเองได้ครับ <laughs>
อืม เรา
แต่จะมีคนฟังผมไหมเท่านั้นนะครับ
คือเท่าที่ทราบมาวันนี้มีกิจกรรมด้วยใช่ไหมคะจากชาวบ้านถ้ำใช่ไหมคะ
โอเค ใช่ครับ
ใช่
หลังจากนี้
ใช่ค่ะก็มีชมรมวัฒนธรรมไทยนะคะชมรมวัฒนธรรมไทยทับ
งานดีไหมคะ
อย่างไรก็ตามนะครับกิจกรรมที่ชื่อว่าเยี่ยมบ้านยามเย็นที่นี่บ้านถ้ำนั้นก็ทำให้ลูกๆหลานๆเด็กๆและครอบครัวที่ได้มาร่วมงานนะครับ
ชาวบ้านถ้ำค่ะชาวทับกวางค่ะส่งเสียงให้กันหน่อยได้ไหมคะว่าเราจะมีกิจกรรมแบบนี้อีก ทุกๆเดือน ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
มีความสุขมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ
ก็โอเคนะคะนั่นก็
ค่ะ
โดยผู้จัดงาน
เดี๋ยวจะไปพบกับกิจกรรม
รวมไปถึง สมาชิกในทีมทัพกวางพลังใหม่นะครับที่ช่วยกันคิดหาหลายๆอย่างมาร่วมกันในงานนั้น เช่นไอติมหลอด ปั่นแข็งนะครับ ไอติมหลอดปั่นแข็ง สายไหม และอาหารทุกๆอย่างที่ทางทีมสมาชิกทับกวางพลังใหม่นำมาให้มาแจกฟรีให้กับผู้ร่วมงานนั้น คือความสุขของการได้ให้ ได้ส่งต่อให้กับลูกๆหลานๆ ที่มาเที่ยวงานในครั้งนี้ งานกิจกรรมที่มีทั้งความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะ และความสนุกสนานของเด็กๆและผู้ปกครอง ครอบครัวทุกครอบครัวที่ร่วมภายในงานนั้น โดยในครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ ทางทีมผู้จัดงานจะร่วมกันจัดที่ใดอีกหรือไม่ ทีมข่าวช่องฟินฟินชาแนล รายงานข่าวหน้าบ้าน ขออภัยครับ รายการข่าวหน้าบ้าน จะรอติดตามไปทุกกิจกรรม และหวังว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ จะถูกจัดขึ้นอีกในทุกๆหมู่บ้าน ในทุกๆตำบล กับงานที่มีชื่อว่า เยี่ยมบ้านยามเย็น ที่นี่ จุดจุดจุด ที่ใด อนุชานวลศรีผู้สื่อข่าวฟินนิวส์รายงาน
อยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน มันคิด